รู้หรือไม่ถ่ายรูปโปเกมอนมีกี่แบบอะไรบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็อ่าเป็นช่วงใหม่แล้วกันนะครับ เป็น รายการใหม่แล้วกันนะครับ จะหยิบยกเอา สิ่งที่ ที่บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้นะฮะมาขยายความนะครับ ในวันนี้นะฮะก็จะมานำเสนอเรื่องของ อาการถ่ายรูปโปเกมอนนะครับ การถ่ายรูปโปเกมอนนะฮะมันจะมีบางทีมันจะมี quest มาให้ถ่ายนะครับ เช่นนะครับเช่นนะครับ บางคนบอกว่าติด quest นะครับ ถ่ายรูป โปเกมอนป่าใช่ไหมมันจะมีถ่ายรูปโปเกมอนป่ากับถ่ายรูปโปเกมอนเฉยๆนะครับ แล้วก็มีถ่ายรูป buddy เงี้ยสามอย่างประมาณเนี้ยนะครับ คือการถ่ายรูปโปเกมอนเนี่ยมันจะทำได้สองแบบนะครับเอาแบบแรกก่อนนะครับ แบบแรกการถ่ายรูปโปเกมอนป่าก็นี่เลยครับ อันเนี้ยคือโปเกมอนป่านะฮะคือโปเกมอนที่อยู่บนพื้นที่เกิดบนพื้นเนี่ยที่เราเนี่ยฮะอันนี้ก็โปเกมอนป่าเห็นไหม อย่างเงี้ยอันเนี้ยโปเกมอนป่ามันจะมีปุ่มให้ถ่ายรูปอยู่ข้างบน นะฮะมันจะมีปุ่มให้ถ่ายรูปอยู่ข้างบน เนี่ย นะฮะอันนี้คือถ่ายรูปโปเกมอนป่าให้ใช้ปุ่มนี้นะฮะกด แล้วก็กดถ่าย นะครับ แล้วก็กดต้องกดเครื่องหมายถูกตรงนี้ด้วยนะนะฮะกดเครื่องหมายถูกเนี่ยนะครับมันถึงจะไป นะอันนี้คือการถ่ายรูปโปเกมอนป่านะครับ ซึ่งมันจะบอกว่าเฮ้ยคุณให้คุณไปถ่ายรูปโปเกมอนป่าพลังจงพลังจิตอะไรก็ว่าไปก็ หรือบางทีมันจะไม่กำหนดกำหนดธาตุนะฮะอย่างเนี้ยก็กดเข้าไปเห็นไหมฮะ ปุ่มอยู่ข้างบนฮะปุ่มอยู่ข้างบนนี่กด แล้วก็จะมี ปุ่มให้ถ่ายรูปก็กดถ่าย แล้วก็ถูก ในการถ่ายรูปสมมุติเขาบอกให้ถ่ายสามครั้งเราสามารถกดถ่ายอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะฮะมันก็จะขึ้นครบสามครั้งห้าครั้งอะไรก็ว่าไปนะครับ นอกจากโปเกมอนที่อยู่ตามพื้นนะครับ โปเกมอนที่อยู่ใน claim reward นะฮะอย่างอันเนี้ยนะฮะกดเข้าไป ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโปเกมอนป่านะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้จับมันนะฮะเนี่ยก็กดได้ นะฮะ นี่ ก็ถือเป็นโปเกมอนป่าเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้คือการถ่ายรูปโปเกมอนป่านะครับ อ่าแล้วถ้าเราต้องการเขาบอกว่าถ่ายรูปโปเกมอนอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับสมมุติเขาบอกว่าให้ถ่ายรูป อ่าโปเกมอน นะฮะให้ถ่ายรูปโปเกมอน อ่าหนึ่งตัวเนี่ยฮะเราก็มาเลือกเอาถ่ายรูปโปเกมอนอะไรไม่รู้แหละหนึ่งตัวสมมุติเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปอินคีนะครับ เราก็เนี่ยฮะมาที่หน้านี้ แล้วก็กดถ่ายรูป นะฮะ อ่า อันนี้มันจะใช้ เอ อาร์ นะ ถ่ายแบบนี้มันจะใช้ เอ อาร์ นะครับ ก็กด นี่ อันนี้คือถ่ายรูปโปเกมอนธรรมดา ไม่ใช่โปเกมอนป่านะครับ คือโปเกมอนที่เราจับมาแล้วก็คือ กดจากตรงนี้ ส่วนโปเกมอนป่าก็ต้องไปกดอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับ อ่า ถ่ายรูปโปเกมอน buddy ทำยังไง นี่ฮะ ถ่ายรูปโปเกมอน buddy ก็กดไปที่ buddy กดเล่น นะฮะ นี่แบบนี้เห็นไหมฮะ น้องก็จะมา แล้วก็ถ่ายรูป นี่ฮะ นี่คือกดถ่ายรูปโปเกมอน buddy นะครับ อ่า มันจะมีสามแบบนะครับ ถ่ายรูปโปเกมอนป่าก็คือโปเกมอนที่อยู่ตามพื้นหรือใน claim reward ก็ได้นะครับ อ่า ถ้าไม่ใช่โปเกมอนป่านะครับ ก็นี่ นะฮะ ก็กดถ่ายได้เลยนะครับ คือไอ้คำว่าถ่ายรูปโปเกมอนเนี่ยมันจะรวมทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ถ้ามันย่อยบอกว่าเฮ้ยต้องเป็นป่าก็ต้องถ่ายรูปโปเกมอนตามพื้นนะครับ ประมาณนั้น นะฮะ นี่พอดีไข่มาพอดีเลย เดี๋ยวผมจะ เชิญตีบอสกันสักหน่อยนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยเกิดตามพื้นพวกเนี้ยนะฮะ โปเกมอนป่า นะฮะ ก็กดถ่ายรูปได้เลยนะครับ อ่ะ สั้นๆแค่นี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ